กาแฟทำให้เกิดกระดูกพรุนได้ ถ้าไม่อยากกระดูกพรุนจะดื่มได้วันละไม่เกินกี่แก้ว ก่อนจะเข้าไปชมคลิป อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ ถ้าพร้อมกันแล้วไปชมกันเลยค่ะ กาแฟเป็นเครื่องดื่มยอดฮิตเลยในปัจจุบันนะคะ โดยเฉพาะในคนวัยทำงาน ชาวออฟฟิศทั้งหลาย รวมไปถึงผู้สูงอายุด้วยใช่ไหมคะ อยู่บ้านจิบกาแฟเบาๆ แต่ก็มีข้อมูลจากหลายๆที่นะคะ บอกว่ากาแฟนั้นทำให้เกิดภาวะกระดูกพรุนได้ ดังนั้นถ้าเราเป็นคนที่ติดกาแฟและไม่อยากเกิดภาวะกระดูกพรุนขึ้น จะดื่มได้ไม่เกินเท่าไหร่ เดี๋ยววันนี้มาฟังกันเลยค่ะก็มีหลายๆการศึกษานะคะ ที่ศึกษาเกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างการดื่มกาแฟกับการที่จะเกิดภาวะกระดูกพรุนค่ะ ส่วนใหญ่เป็นการศึกษาแบบย้อนหลังนะคะ ก็จะพบว่ากาแฟเป็นปัจจัยหนึ่งนะคะ ที่ทำให้คนไข้มีภาวะกระดูกพรุนได้ในผู้หญิงวัยหมดประจำเดือนค่ะ และอีกการศึกษาหนึ่งนะคะ ซึ่งศึกษาในผู้ชายอายุ ยี่สิบถึงเจ็ดสิบเก้า ปี พบว่าผู้ชายที่ดื่มกาแฟมากกว่า สาม แก้วต่อวัน มีความสัมพันธ์กับภาวะกระดูกพรุนค่ะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ก็ยังมีการศึกษาที่ขัดแย้งกันอยู่ค่ะ โดยพบว่าปัจจัยเสี่ยงที่ทำให้ผู้หญิงนั้นเกิดภาวะกระดูกพรุนได้ นั่นก็คือการสูบบุหรี่เพียงอย่างเดียวค่ะ โดยไม่ได้เกี่ยวข้องกับการดื่มกาแฟ ถึงแม้ว่าในการศึกษานั้นจะค่อนข้างขัดแย้งกันอยู่นะคะแต่จากทฤษฎีแล้วนะคะ ตัวกาแฟนั้นที่ไปทำให้เกิดภาวะกระดูกพรุนได้เพิ่มมากขึ้นนะคะ เนื่องจากว่ากาแฟนั้นจะไปลดการดูดซึมแคลเซียมในทางเดินอาหารค่ะ รวมไปถึงทำให้เซลล์ที่มีหน้าที่ในการสร้างกระดูกนั้นเกิดปัญหาขึ้นค่ะ ก็เลยส่งผลทำให้ความหนาแน่นของมวลกระดูกนั้นลดลง รวมไปถึงไปเร่งการสลายแคลเซียมจากกระดูกนั้นได้เพิ่มมากขึ้นอีกค่ะซึ่งถ้าฟังจากในทางทฤษฎีแล้วนะคะ โอกาสที่การดื่มกาแฟนั้นจะไปทำให้เกิดภาวะกระดูกพรุนนั้นเป็นไปได้ค่อนข้างเยอะเลยค่ะ และก็มีการศึกษาวิจัยอีกนะคะว่าการดื่มกาแฟนั้นกระตุ้นทำให้ร่างกายกระปรี้กระเป๋า หรือบางคนก็เป็นถึงขนาดว่าใจสั่นนะคะ ทำงานมากขึ้น เดินมากขึ้น เลยทำให้เกิดความเสี่ยงในการที่จะหกล้มแล้วเกิดกระดูกหักได้เช่นเดียวกันค่ะ โดยเฉพาะในคนสูงอายุนะคะ ซึ่งก็มีคำแนะนำนะคะขององค์การความปลอดภัยในการบริโภคของยุโรปนะคะ แนะนำว่าไม่ควรที่จะดื่มกาแฟ ที่มีคาเฟอีนเกิน สี่ร้อย มิลลิกรัมต่อวันนะคะ หรือถ้าเทียบได้เป็นกาแฟก็อยู่ที่ประมาณ สามถึงสี่ แก้วขึ้นกับรูปแบบของกาแฟค่ะ ซึ่งแต่ละรูปแบบก็จะมีปริมาณคาเฟอีนไม่เท่ากันนะคะ ซึ่งเราก็ได้ทำคลิปเอาไว้แล้วนะคะ สามารถไปดูย้อนหลังได้ค่ะและถ้าเป็นผู้หญิงนะคะ หรือว่าคนสูงอายุที่มีความเสี่ยงในการที่จะเกิดกระดูกพรุนอยู่แล้วนะคะ แนะนำว่าควรที่จะจำกัดปริมาณกาแฟให้น้อยลงอีกค่ะ ก็คือดื่มวันละไม่เกิน สองถึงสาม แก้วนะคะ หรือน้อยที่สุดเท่าที่เราสามารถทำได้ค่ะ เช่นถ้าในวัยสูงอายุไม่ได้ทำงานเยอะแล้วไม่ต้องการความกระปี้กระเป๋าจากกาแฟแล้ว อาจจะเหลือทานแค่วันละหนึ่งแก้วก็พอ หรืออาจจะไม่ดื่มเลยก็ดีนะคะ โดยเฉพาะในคนที่มีภาวะกระดูกพรุนแล้ว หรือมีความเสี่ยงที่จะเกิดภาวะกระดูกพรุนในอนาคต ก็ควรจะลดการดื่มกาแฟ หรือว่าถ้าดื่มก็แนะนำว่าให้เสริมแคลเซียมไปด้วยค่ะสรุปนะคะ ในคนทั่วๆไปไม่ควรที่จะดื่มกาแฟเกินวันละ สามถึงสี่ แก้วนะคะ หรือถ้าเทียบเป็นปริมาณคาเฟอีนก็อยู่ที่ สี่ร้อย มิลลิกรัมต่อวันค่ะ แต่ในคนที่มีความเสี่ยง เช่น หญิงวัยหมดประจำเดือน ผู้สูงอายุ หรือว่าคนที่มีความเสี่ยงต่อการเกิดโรคกระดูกพรุนกระดูกบางอยู่แล้วนะคะ แนะนำให้ดื่มกาแฟน้อยที่สุดเท่าที่จะทำได้ค่ะ หรืออาจจะต้องเสริมแคลเซียมเข้าไปด้วยเพื่อป้องกันภาวะกระดูกพรุนที่จะเกิดขึ้นนะคะ และคุณล่ะคะ ดื่มกาแฟวันละกี่แก้ว คอมเมนต์บอกเล่าให้ฟังก็ได้นะคะ หรือถ้าท่านใดต้องการให้ทำคอนเทนต์ต่อไปเกี่ยวกับเรื่องอะไรก็คอมเมนต์บอกได้เลยค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรายการหมอยามาตอบจนจบคลิปนะคะ ถ้าท่านใดชอบเนื้อหาของเรา อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งให้ช่องบัณฑิตกายภาพบำบัดและจัดกระดูกใน YouTube เพื่อที่ท่านจะไม่พลาดคลิปดีๆตอนใหม่ๆของเรานะคะ และท่านใดที่ต้องการติดตามคอนเทนต์อื่นๆของพวกเราสามารถติดตามได้ที่ทางเพจ Facebook บัณฑิตกายภาพ จะมีเนื้อหาสาระเกี่ยวกับสุขภาพมาอัปเดตให้ท่านได้ทราบก่อนใครเลยค่ะ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด See First ให้ด้วยนะคะ รวมไปถึงท่านที่ชอบเล่น TikTok สามารถกดติดตามเราได้แล้วทางบัณฑิตกายภาพใน TikTok นะคะ และท่านใดที่ใช้ ไลน์ สามารถกดเป็นเพื่อนกับเราได้ที่ แอท bunditphysio ซึ่งก็สามารถติดตามคอนเทนต์ที่เป็นคลิปวิดีโอของพวกเราได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ขอลาแต่เพียงเท่านี้พบกันใหม่ในครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ